เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาใช่ไหม
ใช่ก็จริงๆชินแล้วพี่ <laughs> ใช่หลังๆแบบพอทำงานไม่ได้พักแบบหนักมากแต่นี่ก็เว้นมานานแล้วแต่ก่อนผมเป็นทอนซิลแล้วก็เข้าต้องให้น้ำเกลือตลอดทุกอาทิตย์แทบทุกวันเลยพอถ่ายละครเสร็จก็ต้องไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปผ่าทอนซิลมาแล้วตอนนี้ก็เหลือป่วยแค่2ครั้งเอง6เดือนแล้วก็สบายขึ้นเยอะเลย
มันน็อกหรือคะหรือว่ายังไง
โหคือปวดหัวมากแล้วไข้ขึ้นสูงตลอดอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมแบบทำงานตอนนี้เร่งละครถ่ายไปฉายไปแล้วก็เร่งทำเพลงด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
จริงๆเรามีโรคประจำตัวอยู่หรือเปล่า
จริงๆมีทอนซิลเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ผ่าไปแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยแต่ว่าก็ยังมีแบบว่า <tsk> พอถ้าเราทำงานหนักมากก็ยังป่วยอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
หลังจากผ่ามาแล้วเราต้องเข้าพบคุณหมออีกหรือเปล่าครับ
ก็เข้าทุกเดือนเลยที่ไปมาอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมเป็นแบบดื้อดูแลแผลไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกใช่ก็เจ็บคอบ้างอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังมีอาการอะไรยังไงไหมคะมีโรคอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ไม่มีเลยไม่มีก็มีแต่ว่าตอนนี้ทำงานหนักหนักมากอะไรเงี้ย
อืม
ทำแบบทั้งเบื้องหลังเพลงด้วยทั้งละครก็เลยแบบเหนื่อยหน่อย
โรคดื้อหายหรือยังคะ
กลัว
โรคดื้อยังเป็นอยู่ตลอด <laughs> ตอนนี้ก็โตขึ้นแล้วเพราะผมเป็นคนเวลารับงานก็จะไม่ดื้ออะไรเงี้ยแต่เวลาแบบไม่ทำงานก็จะไม่ค่อยทำเลยอะไรเงี้ย
กลัวไหมว่าเราเวลาเรารับงานหนักเนี้ยกลัวโรคเก่ามันจะกลับมา
ไม่กลับไม่แล้วกลับไม่ได้เพราะว่าทอนซิลถูกตัดไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีแบบ <tsk> หลังๆรู้สึกเราไม่ได้ออกกำลังกายมา2ปีแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าป่วยง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่
เห็นว่าช่วงหลังๆทำงานเยอะขึ้นมีงานเข้าเยอะขึ้น
ใช่ก็จริงๆไม่ได้ถ้างานเบื้องหน้าเนี่ยอย่างละครเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากเรื่องเดียวที่ทำนะแต่ว่าเบื้องหลังพวกด้านเพลงเนี่ยเยอะมากตอนหลังมาทำอะไรเงี้ยใช่
งานเพลงเป็นไงบ้างคะตอนนี้
เออเขาจะทำ
ก็ดีต้นปีก็จะมีเพลงที่แบบผมจะปล่อยเป็นของผมแบบจริงจังแล้วนะจะลองโปรโมทแล้วก็ทำเพลงตลาดแล้วอะไรเงี้ยใช่
อันนี้เราร่วมกับใครคะเพลง
อืมไม่ๆส่วนใหญ่เราจะทำเองแต่ว่าระบบอะไรก็เหมือนค่ายหมดอะไรเงี้ยใช่มีดาวน์โหลด
เป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไง
ปีต้นปีเนี่ยจะเป็นเพลงตลาดแล้วฟังง่ายทุกเพลงเลยรับประกันดีทุกเพลงอะไรเงี้ยใช่เลิกทำอินดี้หมดเออ
แฟนๆจะได้ แฟนๆจะได้ฟังกันเมื่อไหร่อะ
ก็คิดว่าเร็วๆนี้นะใช่เดี๋ยวผมทำเสร็จก็จะพยายามปล่อยทยอยปล่อยเลย
เพลงแต่ละเพลงที่เราทำนี่นานไหมคะ
นานนานนานตรงที่แบบว่าเราพอดีผมเป็นคนคิดเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นแต่งเพลงหรือว่าดนตรีทุกชิ้นอะไรเงี้ยเราจะชอบคิดมากอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้างานมันเสียก็เสียเพราะเราเองไม่เป็นไรอะไรเงี้ยใช่
แรงบันดาลใจของการคิดอะไรเราได้มาจากไหน
ได้จากผมเริ่มจากว่ามันมีบางวันที่แบบ <tsk> ผม เหนื่อยกับการทำละครหนังก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากโดดไปทำเรื่องดนตรีบ้างก็เลยฝึกฝนเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับใช่
คาดหวังกับ
หลัง
คาดหวังกับ อัลบั้มนี้ยังไงบ้าง
ดนตรีใช่ไหมก็คาดหวังไว้เยอะเหมือนกันตอนแรกเราทำเล่นๆแต่พอตอนหลังเนี่ยมันลงทุนเยอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องจริงจังแล้วนะอะไรเงี้ยต้นปีก็จะจริงจังมากๆเลยครับผม
เราจะหันมาจับกับธุรกิจเพลงแล้วด้านละครนี่ยังติด
อืม ก็ละครเนี่ยผมแบบนานๆทำทีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นแบบ <tsk> เป็นคนแบบไม่ชอบตื่นเช้าไม่ชอบอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบอยากลองลุยเพลงก่อนใช่
ส่วนงานหนังด้วยไหมคะงานหนังนี่จะ
มีก็หนังนี่ก็เล่นอยู่ปีละเรื่องอยู่แล้วใช่ครับผม
ทุ่มให้กับงานเพลงงานละครงานหนังแล้วเรื่องเรียนล่ะ
เรื่องเรียนตอนนี้ยังพยายามทุ่มแต่ไปไม่รอดใช่
มันยังไง
ฮะพ่อแม่ก็บังคับทุกวันเลย
เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่นี่แทบจะขอร้องเนาะให้เรียนเนาะ
ใช่เขา ขอร้องจะไม่ขอร้องแล้ว
อืม
เขาเพราะว่าเขาเห็นผมเป็นคนตั้งใจในหลายๆอย่างผมเป็นคนว่าถ้าไม่เอาเรื่องนี้แต่ผมตั้งใจเรื่องไหนผมจะจริงจังมากเหมือนเรื่องดนตรีเนี่ยผมฝึกดนตรีทุกชิ้นแล้วก็พยายามทำเองทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ค่อยเป็นห่วงเพราะว่าผมแบบจับผมเหมือนผมไม่ทำงานวงการแล้วตอนนี้ผมก็มีงานเบื้องหลังเพลงแล้วสบายแล้ว
อย่างปีหน้านี่แบบพอจะลงหาที่เรียนได้ไหมคะอืม
ให้มันจบไหม
จริงๆอะอยากลงนะจริงๆอะล่าสุดที่เขามหาลัยเขาเปิดรับก็อยากไปเหมือนกันแต่เรารู้ตัวเราอยู่ว่าตอนเนี้ย ผมไม่ได้จริงๆนะผมถ่ายละครทุกวันนะแทบ7 วันเลยเพราะว่าละครฉายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องมีไปทำงานเดือนหน้าอีกแล้วก็ทำเพลงอีกกลางคืนเงี้ยไม่มีเวลาจริงๆใช่
มันมีแรงฮึดไหมคะแน็กว่าจะเอา
ฮึดผม
สักตั้งให้มันเรียนให้มันจบอะไรเงี้ย
ฮึดตลอดเรื่องเรียนอะฮึดไป2-3 ครั้งแล้วแต่ไม่จบจริงๆอะไรเงี้ยใช่
จะหาเวลาไหมคะเอาให้มันจบอ่ะ
แพ้ โหยผมหาตลอดแต่ตอนนี้พอเราตั้งหลักได้ว่าเอ๊ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียนช้าหน่อยจบคนอื่นช้ากว่าคนอื่นอายเขาหน่อยแต่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปรอผมเบื่อดนตรีรอผมแบบมีอะไรทุกอย่างก่อนเดี๋ยวผมกลับไปเรียน
ตอนนี้เหลือกี่ตัวเหลือกี่ที่เลย
แต่ไง
เหลือเต็มครับไปเรียนตอนนี้ก็ต้องไปเรียนใหม่ผมเรียน2ที่แล้วพี่ใช่
แต่ยังไงเราก็ยืนยันว่าเรายังจะไม่ทิ้งการเรียนใช่ไหมครับ
ไม่มีใครอยากทิ้งใครก็อยากจบนะพี่ไปที่ไหนโดนถามแต่เรื่องเนี้ย <laughs> ใช่แต่ก็แบบเป็นคนดีเป็นคนไม่เครียดอยู่แล้วแล้วก็ ผมเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วสบายๆอะไรเงี้ยใช่ก็ถ้าวันหนึ่งจะกลับไปเรียนก็จะพยายามตั้งใจให้ดีที่สุด
แต่มันก็ยังมีปัญหากับเรื่องสาวใช่ไหมคะตอนนี้
เรื่องสาวไม่มีนะพี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้ใช่ยุ่งแต่ดนตรีกับงานละครใช่
อืม